ไม่ใช่มาหนึ่งปุ๊บแม่งมือหนึ่งพยุงมือหนึ่งจูงคนแก่อันตรายครับลั่นทั้งวงการสั่นทั้งตลาดแน่นอนครับผมเพื่อโตโยต้าเอาผาดปรับลด หนึ่งแสนบาททั้งเต็นท์ผมมาดูกันว่าแต่ละคันเนี่ยสวยๆสภาพเป็นยังไงบ้างแต่บอกเลยว่ากริบทุกคันนะครับผมคันแรกเลยคันนี้โตโยต้าเอาผาดครับผมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะเป็นตัว เอส ซี Package ไมล์แค่แสนเดียวนะครับนะเจ้าของมือเดียวด้วยคันนี้ได้เป็นชุดแต่ง ที อาร์ ดี รอบคันเลยครับผมเซ็นเซอร์หน้ามาเต็มๆสเกิร์ตรอบคันไฟหน้าเป็น แอล อี ดี Projector เรียบร้อยครับผมนะส่วนแม็กเดิมๆยางโยโกฮาม่าเปลี่ยนให้ใหม่ปียี่สิบสาม ยี่สิบสี่ใช้ยาวๆครับลูกค้าไม่ต้องไปเปลี่ยนเพิ่มนะครับนะส่วนตรงนี้ครับลูกค้าไฟเลี้ยวหูจกก็มีมาให้แล้วนะครับผมประตูคู่หน้าเป็น keyless นะครับนะภายในก็เป็นพวงมาลัย multifunction มี cruise control เกียร์ออโต้จอ touch screen ได้ส่วนเบาะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าครับผมนะและสามารถ memory ได้ สาม จุดประตูด้านซ้ายด้านขวาด้านหลังเนี่ยเป็นประตูไฟฟ้านะนี่เปิดขึ้นลงกันไปปุ๊บเป็นเบาะหัวบิกกี้และที่สำคัญเป็นเบาะไฟฟ้ามีที่รองน่องด้วยอ่ะลูกค้าดูนี่ครับนี่ใครหารถครอบครัวไว้ใช้นะให้คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าหรือว่าใช้ในครอบครัวเองมีลูกๆนะตอบโจทย์ขึ้นลงสะดวกครับเนื่องจากบันไดไม่สูงนะที่ค้ำและไม่สูงด้วยนะข้างบนก็มีหลังคาซันรูฟมีจอมีที่กรองฝุ่นนาโนที่กรองฝุ่นนาโนคืออะไรคือเขาจะปล่อยประจุขั้วบวกขั้วลบครับลูกค้าแล้วในรถเนี่ยฝุ่นมันจะตกลงพื้นทำให้ฝุ่นมันไม่ฟุ้งหายใจสะดวกใครเป็นภูมิแพ้นี่ตอบโจทย์แน่นอนนะครับชอบชอบนะคันนี้ผ่านไปครับคันแรกนะย้ำอีกทีดีกว่าเป็นโตโยต้าผ่านปียี่สิบเอ็ด เอส ซี Package ไมล์แสนเดียวหน้าร้านตั้งอยู่สองล้านสามแสนเก้าหมื่นบาทลดไปเลยแสนหนึ่งเหลือเพียงสองล้านสองแสนเก้าหมื่นบาทเท่านั้นครับลูกค้านะสนใจดูคันจริงเข้ามาได้เลยครับผมนะที่โชว์รูมดรีมคาร์นะครับนะมาต่อคันที่สองดีกว่าเผื่อใครอยากได้ไปเป็นตัวทางเลือกตัวพลังงานไฮบริดคันนี้เป็นปีสิบแปดขับสี่ลูกค้านะหน้าร้านตั้งอยู่ล้านเจ็ดเก้าปรับเลยเหลือล้านหกห้าอันนี้เป็นกระจังหน้าใหญ่ๆโลโก้สีน้ำเงินตัดเป็นสัญลักษณ์ของไฮบริดนั่นเองนะจ๊ะไฟหน้าเป็น แอล อี ดี Projector เซนเซอร์หน้าสเกิร์ตมาครบนะครับผมนะแม็กเดิมๆยางโยโกทุกอย่างกิฟสวยๆเลยนะครับผมดูภายในดีกว่าพวงมาลัยคันนี้ได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับผมนะมี cruise control เกียร์ออโต้จอเดิมจากศูนย์โตโยต้าแล้วเบาะเป็นเบาะหนังสีเบจคู่หน้าครับผมนะเช่นเดิมครับผมนะฝั่งคนขับจะ memory ได้แต่ฝั่งนู้นจะเป็นไฟฟ้าเฉยๆนะจ๊ะฝาท้ายเป็นนี่ประตูเปิดสไลด์เห็นไหมข้างในก็เป็นหัวมิกกี้เบาะไฟฟ้าเหมือนกันแต่คันนี้ต่างจากคันอื่นคือเขาแต่งมาคล้ายๆ first class ครับลูกค้ามีที่กั้นกลางนะแบ่งโซนระหว่างห้องคนขับกับห้องผู้โดยสารนะครับผมนะเพิ่มความเป็นส่วนตัวนั่นเองนะครับย้ำเลยครับผมคันนี้ปีสิบแปดขับสี่ปีสิบแปดขับสี่เพียงล้านหกห้าเท่านั้นนะครับผมนะสนใจก็เข้ามาเช่นเดิมครับผมนะโชว์รูมดรีมคาร์จอดรออยู่ที่นี่แหละเนาะต่อมาดีกว่ายังเหลืออีกสองคันแล้วกันตรงนี้นะอ่ะสีดำไฮบริดเหมือนกันนะครับลูกค้าคันนี้นะนี่กุญแจเขาก็จะเป็นแบบเปิดได้ทั้งรีโมทนะครับผมหรือจะเปิดได้จากมือเป็นไฟฟ้าทั้งคันนะเช่นคันนี้เปิดฝั่งซ้ายอ่ะเห็นไหมขึ้นลงสะดวกครับผมนะมีคนถ้าคนแก่คือเนี่ยเราเวลาเราพยุงท่านมาปุ๊บแล้วกดปุ๊บประตูเปิดรอแล้วไม่ใช่มาหนึ่งปุ๊บแม่งมือหนึ่งพยุงมือหนึ่งจูงคนแก่อันตรายครับนะอย่างนี้ตอบโจทย์แน่นอนแล้วครับในภายในจะเป็นคุมโทนสีดำนะครับคุมโทนสีดำมีหลังคาซันรูฟครับผมนะด้านล่างก็จะเป็นไฟ ambient light ให้อารมณ์สุนทรีในการนั่งในยามค่ำคืนสวยคันนี้ก็สวยจริงนะครับผมนะคันนี้เป็นปีสิบหกครับลูกค้าหน้าร้านอยู่ตั้งอยู่ล้านห้าห้าอับรถเลยแสนหนึ่งเหลือเพียงล้านสามแสนเก้าหมื่นบาทครับผมกับเอาผ่านปีสิบหกตัวไฮบริดนะครับผมนะอันนี้เป็นตัว C Package เหมือนกันขับสีด้วยนะหรือถ้าไม่ชอบสีดำมาเป็นสีขาวได้นะสีขาวไฮบริดแล้วก็มีสเกิร์ตรอบคันอันนี้เป็นชุดแต่งของโมเดลิสต้านะครับผมนะราคาเท่ากันเลยล้านสามแสนเก้าหมื่นบาทเหมือนกันเลยแต่แค่ภายในภายในจะเป็นคุมโทนสีเบจนะครับลูกค้าเมื่อกี้เป็นสีดำอันนี้เป็นสีเบจนะภายในมีคนเฒ่าคนแก่ผู้ใหญ่นี่นั่งสบายเลยนะครับผมนะไม่อึมครึมนะสีเบจให้ความสบายตาให้ความสบายใจอบอุ่นในเวลาเรานั่งให้ผู้ใหญ่ใช้คันนี้ตอบโจทย์นะลูกค้านะใครสนใจหาได้นะครับผมอ่ะ ใครอยากดูคันจริงเข้ามาครับผมนะที่ดรีมคาร์นะเอาผ่านจอดรอที่นี่นะเอาจริงๆมันมีหกคันแต่อีกสองคันมันจอดอยู่ฝั่งตรงข้ามนะวันนี้เอาพ่อของปากของคอสี่คันไปก่อนแล้วกันขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ